ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ สองร้อยสี่สิบสี่ ถึงตอนที่ สองร้อยสี่สิบห้า
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ หนึ่ง บาท หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
นี่มันอะไรกันน่ะ จงเปิดออก นี่มัน หินเสาเทพเปิดออกมาแล้ว ท่านพี่ พี่สารยังมีชีวิตอยู่ พี่สาร หินเสาเทพหายไปแล้ว ยังหรอเหมือนกับว่ามันแปรเปลี่ยนเป็นคลื่นพลังวิญญาณมากกว่า ถังซานเขากำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการดูดซับมันณวิหารผู้อาวุโสโพไซดอนถังซานดีช่างประเสริฐเสียจริงๆนำไปบอกปีปีตงได้เวลาที่จะเริ่มแผนการแล้วนะป่าตะวันฉาย มาดื่มกันเถอะ อะไรกันล่ะ มีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือยังไงกัน ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าถังซานเขาจะเจอเรื่องดีๆขึ้นเท่านั้นเหรอ เรื่องอะไรกันเล่า เออ อันที่จริงข้าเองก็ไม่รู้เจ้านั่นน่ะ เหมือนกับแม่มันไม่มีผิด นิสัยเองก็คล้ายๆกัน เจ้าจะดื่มหรือไม่ดื่มกันล่ะ ดื่มสิ จวบจนเวลาเก้าเดือนที่ทำการเริ่มพิธีดูดกลืน ถังซานก็ได้วงแหวนแสนปีมาครอบครองในที่สุดด้วยหินเสาเทพที่มีวิญญาณยุทธวิญญาณโบราณที่แข็งแกร่งที่ถูกสะสมโดยพลังของเทพสมุทรวงแหวนวิญญาณแสนปีนั่นมันหรือว่าจะเป็นวงแหวนวิญญาณนั้นใหม่ของถังซาน ท่านพี่ ข้าไม่เป็นอะไรขอโทษด้วยนะที่ทำให้เจ้าเป็นห่วงแบบนี้ ถังซาน เจ้านี่มันเตรียมแผนนี้มาตั้งแต่แรกเลยสินะ ที่คิดจะดูดกลืนวงแหวนวิญญาณแสนปีน่ะ เจ้าบ้าเอ้ยรู้ไหมว่าทำแบบนี้มันอันตรายแค่ไหนทำไมไม่รู้จักระวังเอาเสียเลย หากทำอีกแล้วก็ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ขอโทษด้วยนะครั้งหน้าแน่นอนว่าข้าจะต้องบอกกับพวกเจ้าอย่างแน่นอน เออ ให้มันได้อย่างนี้ก็แล้วกัน
ว่าแต่พี่สารท่านได้วงแหวนวิญญาณแสนปีมาแล้วหรือยัง เร็วสิ
รีบพูดมาเร็วเข้าว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ใช่ใช่ใช่บอกมาให้หมดเลยนะ ก่อนหน้านั้นข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะขอร้องหน่อยนะ อะไรงั้นเหรอ ข้าขอกินข้าวก่อนได้ไหม ข้าหิวแล้วล่ะ และข้าเองก็อยากอาบน้ำด้วยสิ ไม่ล่ะพวกเราไม่หิวเจ้ากินไปเยอะๆเลยนี่พี่สารเขาไปดูดกลืนอสูรสายกินปะเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เก้าเดือนกว่าแล้วเขาไม่ได้กินข้าก็พอเข้าใจอยู่หรอกนะถังซานเจ้ากินพอแล้วหรือยังพูดมาสิว่าเจ้าวางแผนที่จะดูดกลืนวงแหวนนี้ตั้งแต่เมื่อใดกันฮะก็ตั้งแต่เก้าเดือนที่แล้วหลังจากนั้นแหละก็เริ่มมาเลยนะแม้ว่าจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่ยุ่งยากเท่าไหร่นะทุกอย่างข้าจัดการได้หมดแล้วล่ะชิหน้าตาเจ้านี่มันช่างกวนโอ้ยเสียจริงๆ
พี่สารวงแหวนวิญญาณแสนปีที่ท่านดูดกลืนมานั้นแข็งแกร่งมากเท่าใดกันหรอ
ก็วงแหวนวงที่เจ็ดก็เพิ่มศักยภาพร่างกายไปเท่าตัวไงล่ะ
โอ้จริงสิข้าลืมไปเลย
อืมเจ้านะช่างโง่เง่าเสียจริงๆเลยนะ
หุบปากเลยนะ
เรื่องแค่นี้ยังมาถามได้ซะงั้นแล้วตอนนี้ท่านแข็งแกร่งแค่ไหนกันแล้วล่ะระดับตูกูโปเอาชนะได้หรือเปล่าล่ะนิ้วเก่าไททานไปเออล่ะยังห่างไกลอยู่นะแล้วท่านเอาชนะท่านอาจารย์ได้หรือเปล่าล่ะอย่างลูกพี่ใต้นั้นเขาเองก็ดูดกลืนวงแหวนสำเร็จแล้วเหมือนกันแถมคุยโวอีกด้วยว่าตอนนี้เขาน่าจะล้มท่านอาจารย์ได้แล้วด้วยนั่นนับยังไม่รวมร่างรวมพลังนะข้าบอกไว้ก่อนข้าเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนี่ขอถามหน่อยสิตอนนี้ท่านแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่
ข้าเองก็อยากรู้ครั้งนี้ท่านอย่าคิดหลบหนีไปเชียวนะ
นี่ข้าจะต้องพูดใช่ไหม
พูดเลยให้พวกเขาโกรธหน่อยๆนะ
อืมก็แข็งแกร่งกว่าพวกเจ้าว่ายังไงนะแข็งแกร่งกว่างั้นเหรอพูดให้เข้าใจหน่อยสิข้าคิดว่าข้าแข็งแกร่งกว่าพวกเจ้าทั้งสามพอควรนะเจ้าอย่างนั้นเหรอถังซานเจ้าจะอวดดีเกินไปแล้วนะเจ้ามันไม่ใช่ถังเสี่ยวซานคนเดิมอีกแล้วสินะกาลเวลาทำให้คนเปลี่ยนจริงๆนี่เจ้ามองพวกเราไม่ใช่เพื่อนแล้วสินะ
ดูสมเพช
ข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องทำให้ชัดเจนซะแล้วสิเป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้าได้ยินคนมาพูดอะไรต่อหน้าจนข้าต้องโกรธแบบนี้ต้องงั้นให้มันรู้แล้วซะหน่อยจะได้รับรู้กันไปเลยข้าขอวอร์มขาก่อนก็แล้วกันเจ้าได้โดนแน่ข้าเองก็วอร์มบ้างเดี๋ยวเตรียมใจไว้ได้เลยข้าเองก็ขอทำบ้างเอาล่ะจะมาเริ่มกันไหมถังซาน เฮ้อเฮ้อจะตายอยู่แล้วนะถังซานเอ๋ยมาโดนซะดีๆเถอะ
อย่าพึ่งสิเขานอนอยู่นะดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้พักมาเป็นเวลานานแล้วล่ะปล่อยให้เขาได้พักบ้างเถอะเพราะว่าเขาต้องดูดกลืนตลอดเวลาก็เลยอาจจะเหนื่อยไปบ้าง
ข้าเองก็พอเข้าใจอยู่หรอกก็เลยวางแผนมานานแบบนี้เอาเถอะถือว่าข้าจะเห็นใจก็แล้วกัน
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเถอะงั้นพวกเราไปกันเลยดีไหมให้พี่เขาได้พักผ่อนดีกว่า ท่านพี่ลำบากท่านอีกแล้วนะ
ไปกันหมดแล้วสินะ
เอ๊ะท่านพี่ท่านตื่นอยู่หรอกเหรอ
ใครจะไปนอนลงได้กันล่ะ
อะไรงั้นเหรอ
ก็ยังหิวอยู่เลยอ่ะกินเท่าไหร่ก็ยังหิวอยู่แบบนี้เอ๊ะ
ถ้างั้นไม่มีแล้วด้วยสิท่านผู้อาวุโสมาน้ำนำอาหารมาให้เมื่อสองวันที่แล้วแต่ท่านเล่นกินซะหมดเกลี้ยงเลย
ท่านพี่สารท่านตื่นเร็วจังเลยนะหงจุนนี่เจ้ายังไม่ไปอีกหรอกเหรอทำไมล่ะก็ท่านยังอยากกินอยู่พ่อครัวอย่างข้าก็ต้องอยู่ใช่ไหมรอก่อนละกันนายท่านหมาหงจุนผู้นี้จะทำอาหารอร่อยๆให้ท่านเองเอามาเร็วๆเลยนะไม่ว่าจะซุปกระดูกหรือเนื้ออะไรก็ตามเอามาให้หมดเลยดูเหมือนจะมีคนหิวมากเลยสินะแน่นอนหิวมากเลยล่ะเอาล่ะวันหลังค่อยมาลองกันใหม่แล้วกันว่าแต่ท่านเตรียมตัวแล้วหรือยังล่ะไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยกินข้าวกันก่อนดีกว่าสองวันให้หลังนี่เจ้าทำอะไรนะอย่าทำท่าเศร้าไปเลยหน่อยนะเจ้านี่ช่างเป็นผู้หญิงเจ้าอารมณ์เสียจริงๆออสการ์ก็บอกไปแล้วนี่ว่าให้เจ้าทำตัวชิวๆไว้ยังไงการทดสอบก็ต้องผ่านไปได้อยู่แล้วนะฟังที่เขาพูดแล้วข้ายังรู้สึกว่าข้าจะสามารถปกป้องเจ้าได้หรือเปล่าข้าคงไม่ว่างที่จะมาปกป้องเจ้าอยู่ตลอดเวลาแน่ทางที่ดีต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีไว้จะดีกว่านะหรือไม่เจ้าก็เรียกข้าว่าพี่ชายไม่แน่ว่าข้าจะปกป้องเจ้าอย่างเต็มที่ก็ได้นะ
พี่กับผีบ้านเจ้าน่ะสิ
อะไรเนี่ยเจ้านี่ไม่รู้จักคำว่าอ่อนโยนเอาเสียบ้างเลยเรียกข้าว่าพี่ไม่ได้ทำให้เจ้าโมโหเสียหน่อย
อย่าคิดจะหนีนะข้าจะปกป้องตัวเองดีๆเลยล่ะขอบคุณเจ้าด้วยมาให้ข้าจับซะดีๆ
ไม่ได้แล้วข้าต้องออกไปลองอะไรหน่อยแล้ว
เจ้าจะไปไหนตอนนี้ต้องรวบรวมพลังเอาไว้ก่อนนะพยายามใจเย็นเข้าไว้สิเพราะถึงอย่างไรเจ้าก็ต้องปกป้องพลังวิญญาณเอาไว้ให้ดีๆ
แต่ตอนข้าทดสอบข้าก็ได้รวบรวมพลังและปกป้องไปเยอะแล้วนะ
กินนี่หน่อยไหมเผื่อจะทำให้เจ้าใจเย็นลงได้
ไม่เอาล่ะขอบคุณนะ
เป็นบุตรเทพทั้งเจ็ด
คารวะผู้อาวุโสไม่ต้องมากพิธีวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเจ้าจะต้องเข้ารับการทดสอบทั้งหมดพวกเจ้าสามารถเริ่มได้เลยถ้าหากว่าพวกเจ้าพร้อมขอรับในปีที่สิบเก้าศักราชต้าหลัวช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงเปิดเลิกแห่งการทดสอบผู้ทดสอบก่อเทพสมุทรรอบแรกได้เริ่มขึ้น
เริ่มแล้วอย่างนั้นเหรอ
อืมใช่แล้ววันนี้พวกเราจะรับการทดสอบวันนี้พวกเราทุกคนจะไขว่คว้าดวงดาวมาให้ได้พอได้แล้วนี่ข้าบอกไปแล้วว่าเสียงเจ้าตอนทำแบบนี้นะมันดูประหลาดมากเลยนะเออข้าไม่ได้ทำมานานนี่นะก็เลยอยากจะทำเสียหน่อยเท่านั้นเองเร็วๆเลยข้าชักจะรอไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งรีบร้อนเพื่อความปลอดภัยพวกเราน่าจะวางแผนอะไรไว้หน่อยนะ
ได้ฮึมเอาล่ะตามคำพูดพวกเราจะเตรียมแผนการเอาไว้แม้ว่าข้าจะแอบเหนื่อยๆแต่ก็ต้องวางแผนใช่ไหมล่ะทุกคนเอาล่ะแผนเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะพวกเจ้าคิดว่ายังไงเจ้าเด็กน้อยพวกนี้มีการวางแผนอะไรแบบนี้ด้วยนะดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะถึงจะไม่คล้ายกับพวกเราในปีนั้นแต่แบบนี้ก็สมกับเป็นความหวังประกายดวงใหม่ของเทพสมุทรแล้วนะ ตอนนี้ดูเหมือนเจ้าพวกนั้นจะรู้แล้วสินะว่าจะต้องไปเป็นกลุ่มนะ
แต่ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะทำอะไรแบบที่รอบคอบด้วย ก็นับว่าเป็นเรื่องที่แปลกตาดีสำหรับพวกเขานะ
ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันและกันหนึ่งคนแบ่งรับอีกสองคน อีกสองคนช่วยสนับสนุน แบบนี้น่าจะผ่านไปด้วยกันพร้อมกันได้หนึ่งคนพูดได้ดีอีกสองคนเองก็ทำได้ไม่เร็วแต่แปดคนที่ว่านั้นก็ยังถึงพลังวิญญาณจะถูกใช้ในยามแรกแต่พลังแห่งการพึ่งพายังไงซะมันก็ต้องใช้ไปด้วยกันอยู่ดีก็คงสรุปร้อยกว่าข้อและช่วยกันวิเคราะห์เจ้าพวกนั้นน่ะจะหาข้อที่ดีที่สุดมาช่วยเหลือกันละมั้งเข้าใจแล้วหรือเปล่าด้วยวิธีแบบนี้มันอาจจะผ่านไปไม่ได้เลยนะด้วยระดับเท่านี้แม้กระทั่งต่อให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้นก็ยังพอทำได้อยู่บ้างนะนะแต่ยังมีจุดที่สำคัญอยู่ยังไงซะเจ้าพวกนั้นก็ต้องไขมันออกไปให้ได้ใครที่จะขึ้นไปก่อนคนคนนั้นก็ต้องแบกความหวังของทุกคนเอาไว้แน่ๆส่วนเมื่อใดคนที่ถูกทิ้งไว้หลังท้ายก็จะถูกมองเป็นตัวขยะเจ้าปัญหาแน่ๆอืมตามนี้เฉินเสียงจะเป็นคนสุดท้ายของกลุ่มน่าจะให้นางขึ้นเป็นคนแรกจากนั้นก็เป็นเจ้าอ้วนสุดหล่อสิเว้ยจากนั้นก็เป็นข้ากับหลงหลงแล้วเสี่ยวซานและเสี่ยวอู่ในท้ายที่สุดก็ให้เป็นหัวหน้าใต้ก็แล้วกันเวลานี้เมื่อใดที่ใช้พลังวิญญาณขึ้นมาต้องฟังที่ข้าบอกนะทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมใครมีปัญหายกมือขึ้นได้เอาล่ะเจ้าพูดมา
ถ้าหากเป็นแบบนี้พวกเราจะผ่านไปได้กันจริงๆใช่ไหม
คำถามไร้ประโยชน์ข้าไม่ตอบหรอกนะเอาล่ะเป็นเจ้าตอบข้าไม่เข้าใจช่วยอธิบายใหม่ทีสิโอเคก่อนอื่นเจ้าไม่ต้องเข้าใจก็ได้แค่ฟังคำสั่งของข้าก็พอเจ้ายังสงสัยอีกอะไรกันหรือถังซานข้ามีคำถามข้าฟังที่เจ้าอธิบายแล้วบอกเลยว่ามันดีนะแต่ว่าอะไรงั้นเหรอเจ้าจะเสนอทางอื่นหรือไงความหมายของข้าแผนที่เจ้าวางไว้มันอาจจะสำเร็จก็จริงแต่มันจะทิ้งรั้งท้ายไว้น่ะสิฮึหมายความว่ายังไงกันข้าคิดว่าพวกเราน่าจะเดินไปพร้อมกันซะเลยอะไรน่ะไปพร้อมกันงั้นเหรอเจ้าโง่หรือเปล่า
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับโอ้โหถึงเวลาขึ้นบันไดสักทีนะครับยืดยาวมาเกือบสามสิบกว่าตอนนะครับกว่าที่จะถึงเวลาทดสอบสักทีนะครับแล้วก็ไม่รู้อีกกี่ตอนจะทดสอบเสร็จนะครับไว้เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่านี่ก็มาสิบเอ็ดนาทีกว่าแล้วโอเคครับยังไงก็ไว้จบกันเพียงแต่เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าครับส่วนสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ